วิเคราะห์ใบหน้านะคะสองสาวคู่จิ้นจากซีรีส์ดังค่ะ น้องฟรีนแล้วก็เบกกี้นะคะ ซึ่งได้รางวัลขวัญใจมหาชนปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย มาดูความน่ารักของสองสาวกันค่ะ คนแรกกับน้องฟรีนนะคะ โอ้โห โครงหน้านี่คือแบบว่ามีความเก๋อะทุกคน เป็นคนที่มีโหนกแก้มค่อนข้างสูงนะคะ มีคนเป็นคนที่มีแก้มนะ แล้วก็หน้านี่คือเรียวลงมานะคะ ขอบกรามเนี่ยก็คือแบบค่อนข้างชัดอยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่คางมนๆนะคะ รูปตานี่ก็คือสวยเลยนะ เป็นคนที่แบบตาเรียวๆนะ หางตาแอบเฉียงลงนิดนึงนะ แต่ว่าเป็นคนที่ชั้นตาแบบลึกชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี dolly eye ด้วยนะคะ คิ้วนี่คือแบบโค้งนะคะไปตามรูปตาเลยค่ะ เป็นคนที่มีแก้มอย่างที่บอกไปนะ รูปจมูกก็คือแบบว่าได้สัดส่วนกับใบหน้านะคะ มีความแบบว่าไม่ได้โด่งเวอร์มากนะ แต่ว่าก็คือมีเนื้อจมูกนิดนึงนะคะ รูปปากสวยค่ะ มีความแบบเป็นทรงปากเปิดนะ บนและล่างทรงปากชัดนะคะ แล้วก็มีเนื้อปากที่แบบดีเลยนะ และสาวสายฝออีกคนนะคะ น้องเบกกี้นะ โอ้โห โครงหน้านี่คือชัดมาก เป็นสายฝอ